จุดเริ่มต้นของการทำเกษตรธรรมชาติเลยเนี่ยมันเริ่มจากความรู้สึกอยากกินผักที่ปลอดภัย การที่เรารู้สึกอยากกินผักปลอดภัยแสดงว่าเรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยของผักในทุกๆวันนี้ คือเราไม่รู้ว่าเราได้อะไรเข้าไปในร่างกาย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกที่จะทานอาหารเนี่ยหรือทานผักเข้าไปเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบก่อนว่าระบบการเลี้ยงหรือระบบการปลูกเนี่ยใช้ระบบแบบไหน พอเราได้ศึกษาเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นประโยชน์แล้วก็เห็นโทษของสารอาหารที่เรากินของทุกวันนี้ พอเราเห็นประโยชน์และโทษเราก็ได้ศึกษาอย่างจริงจัง พอเราศึกษาอย่างจริงจัง เราก็เลยเลือกเกษตรธรรมชาติ เพราะเกษตรธรรมชาติเนี่ยให้นอกจากเรื่องของสารอาหารแล้วเนี่ยยังให้เรื่องของพลังงานชีวิต เปรียบเทียบได้ง่ายๆเลยเหมือนผักที่เราเก็บใส่ขวดโหลไว้ ระยะเวลาของมะเขือเทศที่เราดองไว้หรือว่าเก็บไว้1ปีเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยยังเป็นลูกอยู่เหมือนเดิมเลย หรือแม้กระทั่งเวลาที่ผักเนี่ยถูกฉีกขาดหรือว่าทำลาย หรือว่าโดนแมลงกัดเนี่ยผักเกษตรธรรมชาติของเราเนี่ยจะไม่มีการเน่าเลย ส่วนมากก็คือจะแห้ง เราก็เลยมั่นใจในระบบนี้ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเราก็ต้องแข็งแรง สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ เหมือนที่เราเป็นแผล ถ้าเราเป็นแผลแล้วร่างกายฟื้นฟูได้ช้า แสดงว่าพลังงานชีวิตเราหรือว่าระบบของร่างกายเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแอ แต่ถ้าแผลของเราแห้งเร็ว สามารถเยียวยาได้เร็ว แสดงว่าพลังงานชีวิตดี ซึ่งเราก็อยากมีพลังงานชีวิตที่ดี หรือมีการเยียวยาร่างกาย หรือซ่อมแซมร่างกายไปในทางที่ดีขึ้นหรือเร็ว เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกระบบเกษตรธรรมชาติครับ